ครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะ มันก็เป็นดาบสองคมล่าสุดก็ออกพิษกับศิลปินตัวแม่ Madonna นะคะ เพราะว่ามีมือแฮ็กเอาเพลงอัลบั้มใหม่ล่าสุดของเธอมาปล่อยก่อนกำหนดการจริงถึงเดือนเลยทีเดียวนะคะ งานนี้ Madonna จะออกมาตอบโต้อย่างไรไปติดตามค่ะ ช้ำอีกระลอกค่ะสำหรับราชินีเพลงป๊อป Madonna ที่โดนมือดีเอาเพลงใหม่มาปล่อยก่อนที่อัลบั้มเต็มจะวางจำหน่ายปีหน้า แม้ว่าจะเป็นเพลง demo ที่ไม่สมบูรณ์แต่ก็สร้างความเสียหายไม่ใช่น้อย จนทาง Madonna ต้องแก้เกม ด้วยการปล่อยเพลงจริงๆจากอัลบั้ม Rebel Heart ออกมาวางจำหน่ายในปีนี้นะคะใน iTunes ขายไปก่อนเลย หก เพลง ก่อนอัลบั้มเต็มเนี่ยจะวางจำหน่ายประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าแต่แล้วล่าสุดก็มีการปล่อยเพลงจากอัลบั้มใหม่ของเธอออกมาอีกครั้ง คราวนี้มากถึง สิบสี่ เพลงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งรวมถึงเพลงที่เธอนั้นร่วมงานกับ Back That Up Do It นะคะ นั่นก็คือร่วมงาน featuring Pharrell Williams ด้วยล่ะค่ะ จากการโดนนำเพลงมาปล่อยนี้ราชินีเพลงป๊อปก็ทวีตข้อความว่า Real rebels think for themselves. Real rebels respect art. Real rebels are rebels in their heart และก็ได้โพสต์ภาพใน Instagram ส่วนตัวของเธอเป็นภาพโปรโมทจากอัลบั้มใหม่ และก็เขียนข้อความว่า All we've got left is love. Might as well start with us, and even with no light, We're gonna shine like gold in this mad, mad world. โดยรวมแล้วข้อความนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่เหลือในตอนนี้คือความรักและแม้ว่าจะไม่มีแสงสว่างเราก็จะเปล่งประกายเหมือนกับทองในโลกบ้าๆแห่งนี้ ส่วนการนำเพลงมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เธอก็เคยให้สัมภาษณ์กับทาง Billboard ว่ามันเป็นยุคสมัยที่พวกเราเนี่ยอาศัยอยู่มันบ้าคลั่งมาก แล้วก็เปรียบเทียบกรณีของเธอเหมือนกับการที่ Sony Pictures ค่ะถูกแฮ็กเพราะมันเป็นสิ่งที่เลวร้าย อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์แล้วก็ช่วยให้ทุกคนได้เชื่อมโยงกัน แต่มันก็เหมือนอันตรายที่เอาไว้ใช้ทำร้ายกันและกันทำให้อินเทอร์เน็ตนั้นเปรียบเสมือนกับดาบสองคมนั่นเองค่ะ
อืมนะครับในปีที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวของการแฮ็กกันโอ้โหเยอะแยะมากมายทั้ง Sony ทั้ง iCloud
ใช่
ต่างๆมากมาย
นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องมาพิจารณากันแล้วก็ไม่พ้นหรอกค่ะ
อืม
คนที่มีต้นฉบับไฟล์นั้นก็ต้องเป็นคนวงในอยู่แล้ว
ครับ
คงจะไม่มีแหมคนข้างนอกที่ไม่รู้อิโนอิเหน่มาปล่อย
อืม ไม่ สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะโดนแฮ็กหรือว่าจะไปปล่อยกันเองนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นสิทั้งนี้นี่อยู่ที่จริยธรรมนะคะเดี๋ยวสักครู่ไปพักกันช่วงหน้านี่ไฮโซแฮปเปนนิ่งนะ
นะครับ ใช่แล้วนะครับ
มีเรื่องราวความหรูหราบราโวนะคะ ของรถยนต์มาฝากกันด้วย